แต่ว่ามื้อนี้ทำบ่มีลูกค้า
สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องยูเนาะมาพบกับสองน้องแฝดบอมยูมื้อนี้เฮากะมาแบบแปลกๆเนาะคือมาห้องการพี่สาวเนาะทุกคนอ่าพี่สาวมาเวียกตอนเช้าแล้วก็หลังจากเลิกเวียกแล้วเนาะมาตางว่าซิซะเนาะมาตางเวียกตอนเช้าเพราะว่าน้องแฝดท่านจะได้กลับบ้านพี่สาวก็เลยว่าย่านคาดตนก็เลยว่ามื้อนี้มาเฮ็ดเวียกตอนเช้าแล้วตอนแลงสิได้กลับลองสารเนาะแล้วคือพี่ชายก็ได้กลับมาฮอดแล้วเนาะเฮากะสิพากันกลับห้องไปเฮ็ดกินกินข้าวร่วมกันเนาะทุกคนก่อนสิกลับลองสารเนาะไปไปเบิ่งบรรยากาศอ่าการเฮ็ดอาหารมื้อนี้ว่าสิมีหยังกินเนาะตอนนี้ก็น้องแฟดมาเฮ็ดเวียกนำอ่าเฮ็ดเวียกนำพี่จ๋าเนาะ <laughs> มาเฮ็ดเวียกได้ <laughs> มาเฮ็ดเวียกบ่ได้มานอนเฝ้ามานอนเฝ้าพี่จ๋าย่านพี่จ๋าหารับปะเนาะเพราะว่ามื้อนี้อ่าเข้าการห้าห้านพี่จ๋ามีแต่พี่จ๋าผู้เดียวเนาะแล้วลามื้อแลงไอ้อ่ามื้อแลงเพิ่นจึงสิมาเปลี่ยนอีกแล้วพี่จ๋ามาตอนเช้าแล้วเพิ่นมาตอนแลงเนาะไปตอนนี้ก็เฮาสองคนก็สิได้กลับก่อนเนาะทุกคน เพราะว่าเตรียมอุปกรณ์มาแต่เช้าเลยเนาะมามาแต่เช้าๆแล้วตอนนี้ก็คือสิได้กลับห้องแล้วไปหาพี่ชายแล้วก็กินข้าวบ่แม่นหิวข้าวแล้วก็กินข้าวแล้วกลับลองสารเนาะเพราะว่าเพราะว่าพรุ่งนี้จะส่งสการเมตู้แล้วเราก็เลยว่าสิกลับมื้อนี้โอเคเนาะทุกคนไปไปไปอ่า ไปเซาะของกินไปซื้อของกินก่อนว่าเราสิไปซื้อหยังกินเนาะว่าแต่มาฮอดปึ๊บก็ติดไฟแดงโลดพี่น้องก่อนสิมาฮอดก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะเพราะว่าขับรถมาแต่ธาตุหลวงเนาะมาฮอดฮอมสิบเอ็ดได้ของฝากของตอนเพิ่นว่าเด้ <laughs> แจเนาะเอาแจไปฝากพ่อพ่อเพราะว่าพ่อกิเป็นคนหนึ่งที่แบบมักแจแหงเนาะมักแจแบบธรรมชาติแหงเนาะทุกคนก็เลยว่าพี่ชายเอามาแต่หลวงพระบางเนาะพี่ชายเอามาแต่หลวงพระบาง แล้วเอามาแล้วปะไว้ห้องพี่เออห้องเฮ็ดเวียกพี่จาเขาก็เลยว่าเอามาแล้วทุกคนเอาไปให้พ่อไปเบิ่งกันเนาะว่าพี่ชายหน้าตาเป็นจังไดบ่ได้เห็นกันประมาณอ่าหลายเดือนเติบเนาะต้องว่า โอ้ห้าเดือนได้แล้วเนาะทุกคนเพราะว่าพี่ชายไปเฮ็ดเวียกอยู่หลวงพระบางได้อ่าสองได้สามเดือนประมาณนี้แล้วอยู่เวียงเด้เนาะหลังจากที่หลังจากที่อ่าน้องแฟดมาเวียงช่วงนั้นก็พอกันแต่เทื่อเดียวแล้วก็พี่ชายไปอยู่พุ่นแล้วก็บ่ได้กลับมาเลยเนาะทุกคนมาครั้งนี้คือเมตูเสียอ่าพี่ชายก็เลยว่ามาเนาะขอหัวหน้าว่ามาไปส่งสการเมตูไปเบิ่งพี่ชายกันเลยเนาะด้วยความคิดฮอดตอนอยู่นำกันเลยก็ อืม <laughs> ตอนห่างไกลก็อืมคิดฮอดกันนะทุกคนตาโต้จนบ่จื้อปัดโท
Hello.
สบายดี
สบาย
นี่ห่าว
สบายเลย
สบายดี อ้าวอีบอมมื้อนั้นอันมื้อนั้นมันเหียนภาษาจีนมันสิเอาไปทวงเจ้ามันสิถ้วยถ้วยเจ้า มันจะเข้าไปเทื่อเดียววะกูสิว่าอันเดียวว่าน้ำอายกูมันวะมาฮอดดนแล้ววะ
หายก็ฮอดหายก็ฮอด
โอ้
สบายดีสบายดี
ผู้สาวทุกคนมื้อนี้เฮาสิมีการอ่ามื้อนี้สิมีผู้สาวมาร่วมพาเข้านำเนาะมื้อนี้เนาะร่วมกินข้าวสวยกินข้าวง่ายนำเนาะอืมแซ่บแฮงบัดนี้นะสิสิแซ่บแฮงกว่าเก่าเลยบัดนี้นะ
อยู่เกิด อายุเกือบปีนึงแบบ
กินกินแต่สี่คนปกตินี่บ่แซ่บเนาะน้องบอมเนาะอันนี้
โอ้ยเช้านี้พาอยู่ไปอัน
ห้องเฮามีหกคนเพิ่มเข้ามาอีกอืมน้องบอมกะ
เซ็งเออแมทเงินฟอร์ม
ครัวเข้ามาอีกเอ้ย <laughs> ครัวมักงา
กลัวมันงาอยู่ปักประสาทานแล้วก็ไปแวะ
น้อง ตอนมาอีทุกคนน้องอยู่ว่า
ไหวความ
มา โมเมนซันบอเนี่ย
ความมันไปเรียกโมเครื่องนะ
<laughs> เพราะว่านี่คือเสื้อของน้องยู
เคย แม่นเฮานุ่งเสื้อกันแล้วเขาไปเบิ่งคลิปแม่ทุกคนลงกันเนาะ
ลงน้องบอมมาน้องบอม
ดูนะ
มีมีซ่องกับซาวอยู่น้องอยู่อาหาร
ความจะไปเรียกโมเครื่อง
เอานี่แม่นอันอยู่อะไรเที่ยงกันที่จริงแล้วแม่นบอมเนาะอ่ะลงนุ่งเสื้ออยู่
บอม
นี่เนาะพี่น้องคือผักได้หลายแท้หลายว่าเพิ่นซื้อ ไอ พี เนาะ ไอ พี ซื้อมากับเอิร์ดบูเนาะคุณนะหลายแท้หลายว่าผักมืดนี่หกสิบพันเนาะน้องบอมจนตกใจเนาะเพราะว่าบ่เคยเห็นผักซ้ำนี้นี่หกสิบพันกีบเนาะถ้าอยู่บ้านค่ะก็ประมาณสาวไผสาวปลายพันกีบตกใจหมดเลย อันนี้อยู่บ้านเขาก็บ่ได้ซื้อเนาะแต่ว่าอยู่เวียงอีหยังก็ต้องได้ซื้อหมดเพราะว่ามันบ่มีคือบ้านเฮานี่คิดว่าเป็นหยังคือมักแข้งเนาะนี่อ่าสิโตโอเค เดี๋ยวน้องบอมสิซ้อมพักเนาะซ้อมพักแล้วก็สิล้างพักตรียมเอ็ดซุปกันเด้อได้มาฮอดห้องแล้วก็พากันมาแต่งกินเนาะมาฮอดปุ๊บก็ให้แต่งกินเลยได้ <laughs> บ่ได้ใส่ฮ่ากินเอ็ดนำกันกินนำกันเนาะนี่คือตอนนี้อ้ายเพิ่นมาฮอดอ้ายเพิ่นก็ได้ซื้อผักมาให้น้องบอมกะอ่านเฮ็ดซุปให้กินเนาะนี่เอาป้าผักกูดผักกูดอันนี้ก็เอามาป้าไอพี่ซื้อมาไล่เนาะ
ใช่ไง อืม
นี่คือผักสามชนิดเนาะมีผักกาดแล้วก็ผักกูดผักกูดน้ำเนาะผักกูดน้ำที่พวกเราไปเก็บอยู่บ้านนั่นแหละแล้วก็ผักอันยอดอันมักสูนั่นป้อบักหลายๆผักนี่แล้วตอนนี้อ้ายก็สิพากันเฮ็ดปิงเนาะตำบักหุ่งเลยว่ะ
แต่คงจะซื้อมาทำไม
ตำบักหุ่งที่ซื้อมาบ่โทรบอกเพิ่นบ่ต้องซื้อเฮาตำเอาบักหุ่งอยู่นี่มีละ
เออซื้อมายังบ่มีมักเล่นบ่มีเลย
คือตอนนี้ เออเออจามาเออจาซื้อมักเล่นมา
อ๋อก็ไอ้ซื้อมาแล้วซื้อยาไอ้ซื้อซื้อ
อืมตอนนี้อายเพิ่นก็ได้มาฮอดคืออายเพิ่นมาฮอดเมื่อวานแน่นอนแล้วอายเพิ่นหันไปเวียกแล้วอายเพิ่นหันกลับมากินข้าวนำกันกินข้าวสวยเนาะแล้วก็จะพากันเดินทางแล้วเนาะเพราะว่ามื้อนี้จะได้ออกเดินทางไปบ้านแล้ว
บอมตำอีหยังได้นี่
ตอนนี้เราก็ซื้อ
นี่ตำมักหุ่ง
เครื่องเฮ็ดซุปผักนะทุกคนนี่
บ่ตำอายุครบนี่
มีตำอันนี้เลย
อันที่ครบนี่นะตำยังเสด็จ
มีตำบักฮุ้ง
ตำขิงแล้วก็เผ็ดก็เป็นหัว
เป็กหนัวเซเออยู่อ่ะ
เออตะเกียงเป็นหัว
หรือว่าเอาเมืองนะวะ
อันนี้ก็สิแม่น เข้าเข้าเข้าครัวสิว่าห้อง
เอาเมืองบ้านเลยวะ
มักงา
แต่เข้าครัวมักงาเนาะทุกคนนี่
มักงากับเป็ดแห้ง
เรียกว่าแม่น
เอาสิเอ็ดซุปผักเนาะ
เจ้ามาปั่นที่หมู่ของการ
นี่เนาะใส่อุปกรณ์
ใส่อุปกรณ์ ในการค้นค้น
คนเลยคนเลย
เจ้าเลี้ยงหลายนะ
เอาใส่ผู้เดียวก็ได้นี่บ่ต้องให้ยาผู้อื่น
พันออม
ได้
ใส่ตักกันสิรถ
ได้
คนเลยคนเลย
โอ้นี่เอาเมืองหมู่บ้านนี่นี่ก็ได้
เผ็ดแท้ อันเดียว
อืม
พระพุทธงองพระพุทธอยู่บ้านทำอะไรได้จ้ะ
โอ้ ส่งเพชรอยู่ได้นี่ บ่เมย ผู้ได้ต่ำ
เอาเนี่ยเจ้าบอกว่า มันอันนั้นว่าสิเอามาแค่กับมันเตอร์อีกห้าหน่วยก็
เห็ดแซ่บ เหนียว
ไม่ได้กินข้าวแล้วนะว่า
อืมพี่น้อง
โอ้
ตอนนี้ก็เฮาก็แต่งกินแล้วแล้วเนาะพากันมานั่งออมเนาะ
มันขายมา
มื้อนี้ก็เอ้ยปู่เพิ่นซื้อตำตำนี่ซื้อเอาว่ะ
ป่า
เออเฮาว่าแล้วคันว่าอายเฮาตำนี่สิบ่เป็นแบบนี้
บอมตักเป็นตะแซ่บเลยอีลา
เป็นได
เออตักกับตักจานขึ้นมาจังสิ
เอาแม่
บรรยากาศตอนนี้เนาะคือแบบกินข้าวแล้วแล้วก็กลับบ้านเนาะทุกคน
อะไร
เอาจานไปปูมา
อืม
เอาจะสิ
ก็สิมีซุปผักกาดแล้วก็
เดียว สุดท้ายมีมือหน้าแก้มมือเด้อ
ปิ้ง ไก่อันเดียวก็ไก่อันเดียว
พอแล้ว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 จะกินโอ้ย
ใกล้จะด้วยนกกระทา
ไก่เออนกว่ะ <laughs> นกกระทาแล้วก็ตำมักหุ่งเนาะ
เอาจานมาอีกบอม
ปิ้งปลา คั่ว
ปลาบเอาอ่ะ
หน่อ โอ้มีแต่อันแซ่บๆเนาะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวสวยนำกันเนาะ กินแล้วก็กลับบ้านแบบนั้นนะ
เอาม่วงนี่คือมาเป็นไร
ของเจ้านี่นะ
อืม
ต้องทำคือซุปเถอะ
อืม ก็มาหนู
กินฮะตากล้องมันต้องเป็นแนวนี้
ยูทูบเบอร์
แซ่บอยู่วะอาหารมื้อนี้ถูกใจอยู่วะย่านบ่ถูกใจเอ้ยเอ้ยปู่เด้
มาก ไปยามเอาค่ะไป
คันพยายามเฮานี่เฮาสิพาจะไปกินผักกับเก็บผัก
เออดีจ้ะ
หานอ หานอ
หาหน่ออีกได้
คือตัวอย่างอีกแหละ
เก็บผักหาหน่อขึ้นต้นยางได้
ยังเกี่ยวข้าวถ้าได้เกี่ยวข้าวอีกสิ
หายเรียกกูมือ
เออจ้าบึ้งแม่บึ้งมันมาอ้อนทำไมมันบ่กล้าเข้าไปมันบอกว่าแมวแมวมันว่าสิ แมวมื้อนี้ฟังความขนาดพี่น้องปกตินี่มันแล่นออกค่ะ
ยากนะยากนะมันนี่เพิ่งก็มันยากนะยากนะ
<laughs> ตัวนกขนาดตัวนกขนาด
มาถ้ากันจะแบบให้บ้านเกิดลูก ไปรีดไพ่น่ะซอดแจง วันนี้ล่ะ
ไปจิ้มตาเลย
วันนี้ล่ะขี่รถไปเหี่ยวกันเนาะแล้วมันจะมี
เมืองมึงเรียนนี่ก็เลยไหม
มันจะมี
เนาะพี่เนาะ
อาทิตย์หนึ่งคุณหนึ่งขับอาทิตย์หนึ่งคุณหนึ่งขับแบบว่ามันหนาวอ่ะคานกับคานขับรถ
เออเปลี่ยนกัน คือหาเนาะเห็นบ่
ว่า
ไปวันนี้เพิ่นก็อยากนอนพอดีสิบสี่กุมภาพันธ์พี่น้องเนาะ เพิ่นก็อยากนอนแล้วเพิ่นขับรถไปพร้อมกันซะเด้เราสู้พัดบ่ฮู้ขับรถ
โมเมนต์
บ่ว่าจะนอนแล้วก็กินรับไปนี่รับขับรถ
ขับหลับเมื่อย พาโยนใส่อันคอยฮิโซ่
เกือบลง
คอยตรงขั้วนะปะ
เกือบลงครัวตาย
มันมีอันนี้ลอกมั้ย นุ่งเสื้ออันตัวนี้กับเสื้อสาวนุ่มแล้วเป็นดุมเลยดิเป็นดุมหุ้มมันนั่นนะหน้าหน้านะดุมนี้จนมันลอกแบบดุมของกูแหละ จนมันลอกมันดุมมันอ่ะเอากระเป๋ามาวางไว้ป้ากันเทือกอันนั้นน่ะข้างใน
คนขับบ่เป็นหยัง
คนขับมามันเจ็บหน่อยเดียว
รถเอามันเป็นยัง
คนขับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่มันบอกว่าครับแม่มันจะรับไหนเนี่ยมันจะจืดลงคลองแล้วขับรถขับรถจะเนี่ยนะ
มายับ อันนี้คือไก่นกกระทา
ไก่นกกระทา
นกกระทามีไก่
ขากลับมาแล้วมันเรื่องพี่จอดกูขับไหม บอบอแล้วพอดีผู้สาวผู้เบาอันอยู่ถึงเดี๋ยวสิน้องเหือนเขาจะอยู่ฟ้านี้อยู่ลุก พอเห็นเด็กน้อยแลนขึ้นมาเขาว่าโอ้ยเอาอีกแล้ว
สองต่อ
มันแลนมาหาอันอ่าวอ่างนะ มาโกนใส่บอลรถแตกหันพอดี อยู่หันเลย เขาเอารถเป็นตำรวจคุณไปขายคุณ อีแม่ก็เมารถพาเด็กน้อยหันมาหดเบียกเนี่ย
ลูกเอาตายเลยเนี่ยเอสเดสมองตายละ
เขาจับไม้เฮ็ดยาวอันภาษาเขาก็ดิคิดว่าเขาเฮ็ดเครื่องใส่บักปีกันไปอยู่เขาแค่ยังไง คิดว่าเขาเฮ็ดใส่บักปี คือแท้ไหมเขาหยอกอันภาษาเขาคือโอ้
แม่เอามือถอยกลับ
โอ้ตกตก
เอามือถอยกลับเขากินมาม่านะถอยกลับเอามือถอยกลับ
ไม่บอก ไม่ได้
หลังจากที่
เออแล่เข้าไปแล่เข้าไว้แล่เข้าไว้
หลังจากที่เราอ่ากินข้าวแล้วเนาะเราก็มาต่อกินส้ม
นี่นี่นะแม่ตีกันนะ
ส้มนี่ก็คือแบบส้มมักม่วง
มาตองม่วง
น้องตีนะตีมาไว้
อืม
บ่ไหว
อ่าทุกคนมากินส้มนำกันก่อนเนาะ
ได้พลังพลัง
แซ่บบ่
มันชอบมันผสมมันมัน
เนาะ มักม่วงมันดิ บ่เป็นแต่ไปเอาเนาะอาจารย์เนาะ <laughs> เกือบตาย หลบๆลีๆอยู่
กูคิดว่าสองคนกูได้เสียสามสิบสองคนห้าสิบพัน
ไม่อย่างสองคนห้าสิบ
สิไปซื้อผักไก่ เอา
ตายจะไม่ทานเนี่ย
ห้าคน
นี่คือเบื้องหลังการกินส้ม
มาแล้วมาแล้ว คนตอนนี้เขาก็กินอิ่มแล้วหมดแล้วเนาะบัดนี้เขาก็สิมาเบิ่ง งามเนาะเอิ้นคุ้มขนาดว่าน้องเพิ่นโตดำมันก็เสื้อขาวเออเอาแล้วแม่เบิ่ง
เรื่อย เรื่อยกูจะเลือกให้
เออเบิ่ง เออมึงจับเออเบิ่ง บ่ต้องเบิ่งเออ
นุ่งโซเวเอาก็สัญญากูจะว่า
วิธีปั่นเครื่องนะทุกคน
เองฮู้มันแล้วตัวนี้
ขนาดว่าซีคือเดียว
แม่มันนะ
ล้างมืออยู่บ่
เรา บอกว่าให้เบิ่งเลือกเอารถ เอาตัวนี้ก็ได้ เอ๊ะถึก
เออพี่ก็ดื้อจังวะ
นี่เนาะ
เอ
ดำคือกันเบิด
อเอาแนวนี้แหละ
บ่บ่ได้ดำคือกันเด้อนี่
อีนั่นเนี่ย
เขามักแนวนี้แหละ
เขามักตัวดำๆ
ไอ้นั่นคือหน้ามันหน้ามันคือมา หน้า
ว้าวเออก็บ่ได้ใจอีบอกบ่มาแล้วบ่อันนี้
ตัวแมวอันนี้นะ
เออตัวเมียวะเออ
อีบอมอีบอมมันเห็นนางงงอยู่
พี่สายซื้อเครื่องมาให้
อีนี่กำลังเห่าอยู่
มันนอนโกน
อย่าว่าเออหมู่เดี๋ยวนั้นแม่
คืออ้ายเราไปลิ้นเมื่อวานนี้เราไปลิ้นนันแคมของเนาะไปซื้อเครื่องมาให้
บอกว่า พี่ชายอยากได้เสื้อตัวหนึ่ง
เออ
ไม่ต้องเอาตัวสิบห้าพันค่ะ ว่า
อ่าน
เป็นเลอะเพิ่นฟังผิดเพิ่น
เอาตัวสิบเก้าพันได้เนาะ
อ่านผิด
ฟังผิดเพิ่นว่าเออ
เพิ่นอ่านเพิ่นอ่านผิด
เพิ่นว่าเอาตัวสิบห้าพัน
เพิ่นคิดว่าเขาเอาอยากได้ตัวสิบห้าพันเนาะไปซอกตัวสิบห้าพันบ่มีได้ตัวสิบเก้าพันทุกคน
ไอ้ปู
เออ
ไอ้ปูเป็นคนอ่าน
เสานี่ไปอ่านกันเลย
งามงามทุกคนน้องบอกว่าอันพี่สายซื้อเครื่องตัวห้าสิบเก้าเบอร์พันปะโถ พี่สายคือใจดีแท้
บ่เห็นกามันดิเห็นทางล่างมันแล้วคิดว่าเป็นตัวเสื้อที่มักอันห้าสิบเก้าพัน
ว่าตัวตัวตัวละเจ็ดสิบพัน
นี่น่ะสิบเจ็ดสิบพัน
เขียนเอา
ว่าละมือเลงมือมืออื่นเนาะมืออื่น
มันก็บ่เว้าแสนเก่า
บอพานุ่งไปอันนั้นมือ
เต็มเล็กสูตรใส่
ตักบาตรก่อนตักบาตรจากนุ่ง
ตัวตัวละแสนเก้า
ใส่บาตรตักบาตรตักบาตร
โอเคเนาะทุกคนมื้อนี้กับพี่สายแล้วก็เอ้ยปูมากินข้าวแรงนำเนาะกับ
มาเขายามา
ค่าแรง
กินข้าว
มัน
กินข้าว
มากิน
ตอนสวย
ปีก็เปิดลง
มากินมากินข้าวบ่ายมากินข้าวสวยนำเนาะ
ดีใจแฮงได้เสื้อตัวหนึ่งสิบเก้าพันเมาลงเลย
ลง
ตัวหน้าจะซื้อตัวสิบห้า
เอาตัวสิบพันนะนะ
ตัวสิบพัน
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นสิบสองแล้วก็
บอก็ตัวสิบพันเครื่องเด็กน้อยตัวสิบพันนะแห้งแพงเครื่อง
พื้นสิพื้น
เครื่องติ๊กน้อย
เด็กน้อย
สิบพันก็มี
ก็ยังตกสามห้าพันละ
เออนั่นแหละโอเคเนาะเดี๋ยวเรากสิลาไปก่อนเดี๋ยวเพราะว่ามื้อแลงเรามีการเดินทางกลับเมืองเอยกลับอ่าลองซานเนาะกลับบ้านเพื่อวันมื้ออื่นส่งสการในตู้เนาะเพราะว่ามื้ออื่นมื้อนี้เราก็ต้องกลับไปตอนแดงเนาะไป
เออ กลับบ้านเขาเนาะ ตอนแรงเป็นตอนแรง
ตอนแดง เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนเดี๋ยวเนาะพี่สายก็จะกลับมาจากหลวงพระบางมาฮอดมื้อวานนี้แล้วมื้อนี้มากินข้าวมื้อนี้แล้วก็สิ
มาฮอดมือนี้
ออก เออมาฮอดมื้อนี้มาฮอดห้องค่ะมื้อนี้
<laughs> มาฮอดมือนี้
แล้วก็กลับมื้อนี้สิกลับประมาณอ่าห้าหกโมง
ห้าห้าโมงหกโมง
ประมาณนี้เนาะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนเด้อจังใดก็ขอฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้องแฟดให้คลิปต่อไปเด้อเนาะลาไปก่อนบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย
สาธุ
<laughs>